ถามพี่มีนหน่อยว่าลูกโซโล่ของพี่ยอดอะใช้บ่อยๆคือลูกอะไรครับ
แต่แต่ที่ผมตามที่ที่ผมมันไม่ไม่ได้แบบย่อยย่อยไม่ได้ว่าฝึกไม่ได้คือพวกเลกาโต้อะไรเงี้ย
ไม่มีเทคนิคเทคนิคไม่มี
อืม
ไม่ค่อยเข้าใจ movement มันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ถามเลยถามเลยมาใกล้แล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยมันมันจะไหลมันจะ movement ไหลเยอะ
พวกเตรียมตัวตายเนี่ยไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ใช่
อันนี้เพลงอะไร
เตรียม
อะไรวะ ตึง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  เออ อะไรสักอย่างอะ
อ่าใช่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 
เอ้ยอะไรวะอะไรวะ
คนไหนพี่ยอด
ความฝันกับจักรวาล
อ่า ถูกเว้ยถูกเว้ยถูกเว้ยถูก
เออ